ชื่ออะไรคะหนูชื่อ หนูชื่ออะไรคะ
เดม
ชื่อเฌอแต
ชื่อเฌอแตมเอ้า
มเห็นไหมบอกแล้วว่าเฌอแตม
เอ้าเวรกรรม ตกลงเฌอแตมจริงเหรอเนี่ย
บอกแล้วว่าเฌอแตม อ่าเฌอแตมกินนมอีกหน่อยแล้วลูกนะ เอ้าทำไมไม่กินอิ่มแล้วหรอ กินอีกหน่อยนะเฌอแตมนะ เอ้าเฌอแตมไปไหนอะลูกฮะ
เฮ้ยแม่ปูเป้
ฮะ
เฌอแตมเหรอครับบ้านอะ
ใช่ไงเฌอแตมเมื่อกี้เนี้ย
เฮ้ยทำไมลูกเราเหลือตัวแค่นั้นน่ะ
โอ้จริงเพิ่งรู้สึกทำไมกลายเป็นตัวเล็กเปียกเดียวแล้ววะ
เฮ้ย เอ้า แล้วหายไปไหนแล้ว
ไม่รู้อุ้ยตายแล้วแม่ไม่มีสติเฌอแตม
เฌอแตม เฌอแตม
เฌอแตม
นี่ไงนี่ไงเฌอแตม
โอ้ยเฌอแตมกินนมให้อิ่มก่อนสิลูกเดี๋ยวค่อยไปมาเดี๋ยวแม่ปูเป้อุ้ม
โอ้ เฮ้ย แล้วทำไมลูกเราถึงตัวเหลือแค่นี้
อ่า นั่นน่ะดิไม่รู้กินนมอะไรนี่นมใส่อะไรเนี่ยลูกตัวหดเหลือแค่เนี้ย
เออ
ดูสิเสื้อที่ใส่ไม่ได้ตัวนี้กลับมาใส่ได้อีกแล้ว
ย่อส่วนเอ้าแล้วขึ้นไปไหนอะลูก
เฌอแตมไปไหนลูก
เฮ้ย นอกจากจะตัวเล็กลงแล้วยังไม่เชื่อฟังเราด้วยจะหนีเราอยู่อย่างเดียว
ทำไมดีอะนี่เราต้องเลี้ยงใหม่ตั้งแต่ตอนสองขวบเลยเหรอเนี่ย
เฌอแตม
เฌอแตมไปไหน
เฌอแตมเฮ้ยเฌอแตม โอ้ย ต้องตามไปถึงไหนเนี่ยเอาเข้าห้องไปแล้ว
ที่ไหนเนี่ยนี่ที่ไหนเนี่ย นี่ที่ไหนอะ
ที่ไหนแล้วทำไมห้องเราเปลี่ยนไปอย่างนี้ครับแม่ปูเป้
นั่นน่ะสิงงหมดแล้วลูกก็เปลี่ยนห้องก็เปลี่ยน
ฮะ เออเฌอแตมนี่ใช่เฌอแตมเปล่าครับ
ขออุ้มหน่อยอุ้มหน่อยหนึ่งสองฮึบโอ้
โอ้โห
โอ้ย
ดูสิเนี่ย
เฮ้ยเฌอแตมชัดๆเฌอแตมชัดๆเลย
เฌอแตมตอนสองขวบชัดๆเนี่ย เอ อ นี่ใช่เฌอแตมไหมครับ
อืม ชื่ออะไรคะชื่ออะไรคะหนูชื่อ หนูชื่ออะไรคะ
เดม
ชื่อเฌอแต
ชื่อเฌอแตมเอ้า
มเห็นไหมบอกแล้วว่าเฌอแตม
เอ้าเวรกรรม ตกลงเฌอแตมจริงเหรอเนี่ย
บอกแล้วว่าเฌอแตม
ยังไงกันเฌอแตมเขาจะมีเอกลักษณ์ของเขาตอนสองขวบเวลาเขายิ้มเขาทำยังไงจำเอกลักษณ์ตอนสองขวบของเฌอแตมได้ไหม
เขาจะ
เอียงคอแล้วก็
เอียงคอกันติ๊ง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 
แอะ ดูดิคนนี้ใช่ไหม ไปแล้ว เฌอแตมไปแล้วเฌอแตมไปแล้ว
เอา มาดูแล้ว เฮ้ยเขาเฮ้ยเขาทำอะไรอ่ะ เขาเอ้ยเขามีสัญลักษณ์มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
เออ
นี่เฮ้ยเขาเล่แหละเล่แหละเล่ เอ้า
เอ้านั่นเฌอแตม
นี่ใครอ่ะ
เอ้า
คนนี้ใครเนี่ย
เอาแล้วท่านนี่เฌอแตมแล้วนี่ใครเนี่ย นี่ก็เฌอแตมเหรอนี่ก็เฌอแตมเหรอ
ใช่ค่ะนี่ก็ชื่อแจม
เอานี่ก็เฌอแตม
ไหนเอาใหม่สิไหนทำตื้อดื้อใหม่หนึ่งสองสาม
เอาแม่ปูเป้
เอาอีกหนึ่งสองสาม อ่ะแล้วเฌอแตมจำได้ไหมตอนเด็กๆต้องทำไงปิ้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 งแบบแบบวิดีโออ่ะ
โอ้โห
อย่าเพิ่งดู iPad ดิ
เออนี่เอกลักษณ์ของเฌอแตม
ต้องถามชื่อแล้วถ้าอย่างนั้นน่ะในเมื่อไม่ใช่เฌอแตมแล้วเป็นใคร
เออ เอามาแนะนำตัวเองหน่อยเร็ว
หนูชื่ออะไรคะ
หนูชื่ออะไรคะ
หนู
หนูชื่ออะไร โอ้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  เอาเร็วจับจับจับ
นารุโตะ
จับ จับมาให้ได้จับมาสัมภาษณ์ให้ได้
บ้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปแล้วเว้ย ไปแล้วเว้ย
เฮ้ย
โอ้โหมันหลบมาทางนี้ได้ด้วยเว้ยนี่มันอะไรกันวะเนี่ย แนะนำตัวหน่อยครับ
หนูชื่อหนูชื่อน้องน้องอะไรคะ
เอาแม่ปูเป้
น้องไอเดียค่ะ
เฮ้ย
อ๋อ
ไอเดียเป็นน้องเฌอแตมค่ะ
อ๋อนี่น้องเฌอแตม
ใช่
เฌอแตมมีน้องแล้วมีชื่อว่าไอเดีย
น้อง เออ นี่ลูกพี่ลูกน้องเลยนะ
คือแม่จะเฉลยแล้วแม่ไม่ได้อ้วนแม่ท้อง
ไม่ใช่
เออ
นี่คลอดมาแล้วไม่ชื่อไอเดีย
โอ้ย ใช่
ไม่ไม่อย่างนั้นจะหน้าตาเหมือนกันขนาดนี้หรอ
ไม่ใช่
เออเนี่ยเหมือนมาก
ลูกของลูกของอาแซมกับอากิ่งค่ะ
อ๋อและอาแซมกับอากิ่งก็คือน้องของลุงโยนั่นเอง
ใช่อาแซวคือน้องของพ่อโยเยนะคะ
น้องของพ่อโยเย นี่นั่งอยู่นี่
นี่คุณพ่อคุณแม่ไอเดีย
เอ่อ วันนี้เราอยู่ที่บ้านน้องชาย
ของคุณพ่อ
ของเอ่อของลุงโยของพ่อโย
คือไอเดีย หน้าเหมือนเฌอแตมมากหน้าเหมือนเฌอแตมตอนเด็กมาก
ใช่ ใช่เห็นแล้วคิดถึงเฌอแตมดูสิเนี่ยถ้าใครติดตามเฌอแตมมาตั้งแต่เด็กๆนะเหมือนไหมเนี่ย
คือตอนนี้ไอเดียสองขวบเจ็ดเดือน
เออ
ซึ่งเฌอแตมมาเริ่มทำช่องตอนสองขวบก็คือใกล้ๆกันนี้แหละ
เออ
วิดีโอแตมแรกๆก็จะประมาณไอเดียอย่างนี้เลย
นี่เขาดูอะไรอยู่เนี่ยฮะ
ไอเดียเรื่องนี้เรื่องอะไรลูก
ไปใจโช
ได้ยินปะ
ไก่ทอง
ไม่ใช่ไอเดียเอาใหม่ลุงโยไม่ได้ยินเรื่องนี้เรื่องว่า เรื่องนี้
เจ๊เจ๊บ้า
เรื่องอะไรคะ
พอพาโท
เขาเรียกว่าเผาผัดโถเมื่อกี้เขาตะโกนแล้วไปเลยเผาผัดโถเผาผัดโถไอ้แตมก็บอกว่าอะไรทำกระทงทำกระทง
พอพาโท อ๋อ <laughs> โอ
ไอเดียเรื่องอะไรนะขออีกที
้
เรื่อง
ใจโช
โอ้ อ่ะแล้ววันนี้แม่ปูเป้มาหาไอเดียทำไมอะครับ
อ๋อ มีของมาให้
โอ้
พี่ของมาเซอร์ไพรส์ลืม
เฮ้ย
ไอ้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 จะเต็มแล้ว
มาแล้ว
นี่
อะไรอะไรไอเดียหาอะไรลูก
อะไร
มีอะไรไอเดียหาอะไร ไอเดียหาอะไรเอไอเดียงงไอเดียงง ฮะมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ฮะ
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวลูกนี่นี่พี่เฌอแตมไปเรียกเร็วเฌอแตมไปดู
ไอเดียดูนี่เร็ว ไอเดีย
เฌอแตมเรียกไอเดียก่อนเร็ว
ไอเดีย
ไอเดียพี่เฌอแตมมีของมาให้
หนีไปไหนเล่า หนีไปไหน อะไรมาแล้ว โอ้โห เป็นไง อะไรอ่ะ
น่ารักไหม เจ้าหญิง
ขอบคุณค่าด้วยลูก ขอบคุณจ้ายัง
สวยไหมคะตัวเบ้อเริ่มเลยอ่ะ
โอ้
ไอเดียขอบคุณจ้าด้วย
จ้า
เดินได้เหรอ
ด้วยยกมือขอบคุณจ้าด้วยค่ะ
ขอบคุณยังลูก
ค่ะชอบโอ้โหเสียงอ่อนเสียงหวานขึ้นมาเลย นี่ไอเดียไอเดีย ไอเดียฉันชื่อเจ้าหญิงเอลซ่านะ
ฉันชื่อเจ้าหญิงอันนา สวัสดีจะได้เจอกัน
สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า เอาไปเดินเดินตามสิเดินตาม
เดินตามไป
ได้ใช้พลังน้ำแข็ง
ไอเดียชอบไหมคะ เอลซ่าเดี๋ยวเราเสียหน้าไปถึงแล้ว
ใช่กับพี่สาวเธอ
อืม เฌอแตมตัวใหญ่เล่นกับเฌอแตมตัวเล็ก
ไหนเอาหน้าเทียบกันสิเหมือนกันไหมอ่ะไหนไอเดีย
ให้เพื่อนๆดูหน่อย
เฌอแตมกระเถิบมาใกล้ๆน้องหน่อย
ว่าพี่น้องหน้าตาเหมือนกันไหม
ไอเดียมองก็หนึ่งสองสามมองกล้องนี่ไอเดียดูนี่มีปุ่มอะไรอยู่นี่ลูก
อะไรสีแดงๆเนี่ย
ไอเดียนี่นี่เห็นไหมนี่นี่ตรงนี้อุ้ยดูมือป้า
เอ้ย
เฮ้ย
เอ้ย
เฮ้ย
มีตุ๊กตาแค่นั้นเหรอครับแม่ปูเป้
มีชุดด้วยไปดูชุดกันอันนี้มาจากอาแอร์นะคะคือชุดเฌอแตมอ่ะแม่ขนมาล็อตหนึ่งแล้วเพราะว่าเฌอแตมเสร็จก็เป็นไอเดียก็อย่างชุดเนี้ย
อ๋อ อืม เอออย่างเงี้ยอย่างเสื้อตัวเนี้ยก็เสื้อเฌอแตม
เสื้อตัวเนี้ยใช้ใส่ถ่ายหลายวิดีโอมากเลยนะ
เออ
ถ้าเกิดใครดูวิดีโอต้องแบบเห็นอะไรเงี้ย อันเนี้ยค่ะเป็นชุดที่ตอนแรกตัดให้พี่อันนาเป็นชุดแอร์โฮสเตสคือคุณแม่เป็นแอร์โฮสเตสที่การบินไทยใช่ไหมแม่คุณ
อืม เออ
แม่แอนอะตัดชุดให้พี่อันนาเป็นชุดแอร์ชุดแอร์ที่เป็นกางเกงชุดแอร์ที่เป็นชุดไทย
อืม
แล้วก็ชุดแอร์ที่เป็นชุดอย่างนี้เหมือนเขามีหลายแบบอะแล้วก็มีเสื้อนอกแล้วก็อ่ะอันนี้ก็มีชุดเจ้าหญิงมาด้วย
อืม อืม
ทีเนี้ยพี่อันนายังไม่ได้ใส่คือตัดมาแล้วไม่ได้ใส่พี่อันนาโตเกิน
ก็เลยมาให้เฌอแตม
อาแอน ให้เฌอแตม
แล้วเป็นไง
แล้วคือเอาออกจากตู้นะตอนนี้เฌอแตมยังไม่ได้ใส่เฌอแตมก็โตเกิน
ใส่ไม่ได้แล้ว
ตอนนี้มันเป็นของไอเดีย
ไหนลองดูซิเฌอแตมโอ้ใส่ไม่ได้จริงๆนะเนี่ยเสื้อตัวเนี้ยดูซิไหนลองใส่ได้ไหมลูก
ใส่ไม่ได้ ไม่ได้อีกข้างหนึ่งก็ใส่ไม่ถึงแขนไม่ถึง
ไม่ถึงแล้วไม่ได้แล้วไหนให้ลองใส่ให้ไอเดียซิไอเดียลองมาใส่หน่อยสิลูกอ้าวนั่นจะเอาไปไหนอะ
ไอเดียไอเดีย มาแล้วพาเอลซ่าไปไหนแล้ว
ไอเดีย พี่อันนาไม่ใช่ไม้ถูพื้น
นี่คือใช้เป็นไม้ม็อบไปแล้ว
เอาดูสิเอาทำความสะอาดเลยเลย
ใช้เป็นไม้ม็อบไปแล้วอ่ะ
เอาเอาโอ้โห
นี่ไง
โอ้โหปืดเอาไปเอา
ไอเดียใส่แต่งตัวเหมือนตุ๊กตาไหมชุดเนี้ยลูกชุดเนี้ยเหมือนตุ๊กตาตัวนี้เอาไหม เอาปะชุดนี้ไหม เอาไม่ไม่อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวดูซิชุดไหนชุดนี้ไหม
ไม่ อ๋อ โอ้ย นี่ไม่ต้องถือแล้วนะนี่เหน็บเอว เหน็บเอวถูเลยโอ้โหครับเป็นเด็กที่มีไอเดียนะถึงได้ชื่อไอเดีย
มีไอเดียมีไอเดียไอเดียชุดนี้ไหมชุดนี้ไหมลูกหนาวหนาวชุดแบบขาวๆเอาไหม
เออ เออ อืม
ชุดนี้ใส่ได้
ไม่ให้ความร่วมมือ
ไม่ชินนี่เป็นวิดีโอแรกของไอเดียนะคะ
เออเฮ้ยดูตู้เย็นบ้านนี้ดีกว่าแม่ปูเป้เฮ้ยไอเดียเอาอะไรมากิน
เฮ้ยติมไอติม
เฮ้ยเอาหยิบไอติมมากินแล้วโอ้เราไม่ไม่สนอันนาแล้วนะ
อุ้ย ช่างกระติกหลุดไปไหนหมดแล้ว
เล่นแป๊บเดียว
ช่างกระติก
โอ้ว้า
ว้าว
ว บ้านนี้อยู่กันมีใครมั่ง
โอ้ย มีก็คือ
มีพ่อ พ่อไอเดียแม่ไอเดียแล้วก็น้องไอเดีย
แล้วก็ไอเดียนะคะโอ้ยขนมเยลลี่ช็อกโกแลตโย
โอ้นี่เพื่อสุขภาพนะเนี่ย
นี่อะไรอะมะยมไหมอะ
เออมะยม
มะยมก็คือเป็นพวกทำอาหารเนี่ยนี่ผลไม
เออ อืม้
เอ้ยไม่ใช่นี่ หอมหัวหอม
เออบ้านนี้เขาทำกับข้าว
หัวหอมแต่ก็ บ้านนี้ทำกับข้าวบ้านเราอ่ะจะไม่ค่อยเจอวัตถุดิบในการทำอาหารในบ้านเราเจอแต่ขนมนี่นมเปรี้ยวนะคะนี่ มีน้ำอัดลมมีกาแฟเนาะ
อะไรลูกไอเดีย เอามาทำไงอาจจะแช่แช่ตู้เย็นอ่ะลูกได้ได้ได้
ทำไมอ่ะอ๋อ
แช่ตู้เย็น ว่า
โอ้ยแช่ตู้เย็นจริงๆเฮ้ยไอเดียแช่ตู้เย็นจริงๆ
ไม่ได้ ให้แช่ตู้เย็น จริงเหรอ มันแช่ไม่ได้ตัวใหญ่ไปโอ้ตู้เย็นใหญ่นะเฮ้ยนี่นี่นี่ไงนี่ไงอันนี้จะบอกว่าเนี้ยเด็ดมากอันเนี้ยอร่อย
ตู้เย็น อะไร อร่อยมากอร่อยมาก
ใช่นี่อาแซมกับแม่กิ่งนี่แหละพ่อแม่ไอเดียทำ
อร่อยมากอร่อยมากแม่กินน้ำจิ้มซีฟู้ดมานะที่นี่อร่อยสุด
อร่อยมาก ใช่บ้านนี้ทำอร่อยจริง
ตอนนี้ก็เลยกินของที่อื่นไม่ได้
ๆเออ
ถ้าเกิดจะกินก็คือต้องมาเอาน้ำจิ้มที่นี่ขายด้วยนะคะทุกคน
เออ ขายด้วยใช่ไหม
ขายด้วยไหมอ่ะ
เอาแล้วถ้าจะซื้อทำไงอ่ะ
นั่นน่ะสิเราบอกส่วนใหญ่เรามาเอาที่นี่กิ่งช่วยไปซื้อ
<laughs> ถ้าจะซื้อทำไง
เพจกิ่งจ๋าซีฟู้ดค่ะ
อ๋อขายที่เพจชื่อว่ากิ่งจ๋าซีฟู้ด
เออนี่พ่อโยเยบอกเลยนี่เข้าไปต
อร่อยจิริง
ดต่ออร่อยจริง
รับประกัน
ไม่ ไม่อร่อยให้ถีบให้ถีบแม่ปูเป้เนี่ย <laughs> เออ
นิสัย ข้างล่างนี่เป็นช่องแข็งแล้วล่ะ
โอ
นี่ช่อง้แช่แข็งนี่ไง
มะนาวเหรอ
ก็คือสิ่งที่เขาเอาไปทำน้ำจิ้มอ่ะ
อ๋อวัตถุดิบวัตถุดิบ
คือวัตถุดิบในการทำนะคะน้ำแข็งไอติมอะไรอย่างนี้นะช่องแข็ง
เออ ไม่ทำเยอะนะทำตอนที่มีความสุขที่อยากจะทำเท่านั้น
เพราะฉะนั้นอยากสั่งต้องรีบสั่งนะเกิดไม่มีอารมณ์ทำหรือไม่ได้ทำ
<laughs> เออ เออ เออแต่ข้อการันตีอร่อยจริง
อร่อยจริงๆอร่อยจริง
เอออ่ามาแล้วไอเดียมากินไอติมแล้วครับเออ
ฉันก็อยากเห็นค่ะ
<laughs> นี่อันนี้นี่อาแซมน้องพ่อโยเยนะครับหน้าเหมือนกันไหม
เหมือนสิเมื่อกี้ตอนมาเฌอแตมวิ่งไปกอดผิดคนกอดอาแซมนึกว่าพ่อ
ไอเดียพาขึ้นไปดูห้องหน่อยสิคะห้องเป็นยังไง ไหนไปรีวิวห้องนอนให้ดูหน่อยสิคะ โอ้โห
เขาร้องเพลงเก่ง
ไป
อันนี้
ไอเดียพร้อมแล้ว
แปลว่าตามตามไอเดียมาเลยค่ะ
เออ
ฮะ
แปลว่าไง
ป้าเป้ตามมาเลยค่ะ
อ๋อ
เป้เห็นไหม โอ้ยแขนชนอันนี้ แขนชนอันนี้ร้องโอ้ย
โอ้ย
โอ้ยตุ๊กตาเต็มเลย
นี่มุมของเล่นเหรอคะ นี่มุมของเล่นของไอเดียจัดเป็นระเบียบเรียบร้อยอย่างนี้ตลอดเลยเหรอคะโอ้โห
โอ้โห เรียบร้อยมากเลย
ไหนมีอะไรโชว์บ้างลูก
บอล
เอาลูกบอลจะเตะให้ดูเตะสิอะ
เอาเอา
ตูมโอ้โห
โอ้
ไปนู่นเลยไกลเลยหายไปเล
ย หายไปเลย
ยดูสิอ้าวอยู่ตรงนี้นี่นะ ตูมโอ้ยโอ้โห โอ้นี่เป็นห้องนอน ห้องนอนของ
ของไอเดียนะคะก็คือนอนกับคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ
เออ เออมีอะไรบ้างเนี่ยอุ้ยดูสิ
ใช่ไหมลูก โอ
โอ้ของสะสมเต็มเลยนี่ไอเดียสะสมมาตั้งแต่แบบว่า
้
<laughs> ตั้งแต่กี่ขวบลูก
อันนี้ของไม่ใช่ของลูกแล้วมั้งเราว่า
ฮะ ของใครอ่ะ
ฮะ น่าจะของคุณพ่อมากกว่า
อ๋อของอาแซม
ของอาแซมเฮ้ยข้างบนลูฟี่อ่ะ
โหนี่เป็นคน เออลูฟี่
โอ้ยเราชอบมากเลยนะเรื่องเนี้ยโอ้ยนี่อะไรอ่ะ
ไหน
แกะให้หน่อยแกะให้หน่อยอ่ะได้เลยจะทำกับข้าวเหรอคะ
โอ้ แม่ปูเป้เขามีพรสวรรค์นะครับฟังภาษาเด็กสองขวบรู้เรื่องอืม
อ่ะทำกับข้าวใช่ไหมอ่ะทำกับข้าวเลยลูก
อืม ทำตรงไหน
อ่ะตรงนี้ไหมนั่งกับครัวไหม
เอ่อไปทำผัดกะเพราซันเดย์มาให้ลุงโยกินหน่อยสิเดี๋ยวมากินนะลูกนะอ่า
ผัดกะเพราซันเดย์
อืม
ส่วนอันเนี้ยแม่ก็นี่ไอรอนแมน
อ่า
แล้วที่เหลือแม่ก็ไม่ค่อยรู้แล้วล่ะเอ้ยอันนี้ดาบพิฆาตอสูรไหม
ใช่ไหม
ใช่ ชิโนบุ
อืม ของสะสมเพียบ
เฮ้ยนี่นี่นี่เนซึโกะชิโนบุอุ้ยอันนาปะเนี่ยเหมือนเจ้าหญิงอันนาไหมไอเดียนอนไหนลูกกลางคืนนอนนี่ไอเดียนอนนี่
อืม อ๋อนอนตรงนี้ <laughs> โอเคตรงนี้พ่อกับแม่นอนตรงนี้
ไม่ใช่ไอเดียเขานอนตรงกลาง
อ๋อเหรอ
ตอนนี้คุณแม่นอนเตียงเด็ก
อ๋อ
ใช่ไหมเราพ่อนอนตรงนี้
เหรอ อันนี้พูดเรื่องจริงใช่ไหม
ใช่
อ๋อเหรอ
โอ้ยอ่างน่ารักอ๋อ
อืม
เขามีที่นั่งโถของเด็กไง
เออแล้วนี่อะไรอ่างน้ำโอ้โห
เฮ้ยน่ารักอ่างก็ให้นั่งในนี้ไง
เฮ้ยสมัยเฌอแตมไม่มีแบบนี้นะ
ใช่แต่ก็กะละมังอะไรเฉยๆอ่ะไม่มีอ่างน่ารักแบบนี้
เออ เออน่ารักนี่เขาเล่นไปด้วยแล้วเขาก็เล่นเป็ดตรงนั้นไปด้วยอ่ะยืนยืนเล่นเป็ดไปด้วย
เฮ้ย ขนาดนี้แตมยังนั่งได้อยู่ปะ
เออเดี๋ยวให้เฌอแตมเอา
เราจะซื้อไปให้แตมอ่ะ ขออ่างไอเดียกลับไป
เออ
ห้องนี้คือ
นี่ห้องนี้ภูมิใจนำเสนอมากห้องเนี้ยนี่ครับห้องนี้ entertainment สุดๆสองจอ
โอ้โห
Play ห้า
ห้องนี้คือห้องของคุณพ่อ
Xbox นี่
อืม
นั่งโซฟานี้โอ้โหจะทำอะไรได้ครับตอนนี้นั่งเล่นเกมโอ้โหสวรรค์ชัดๆสวรรค์ของเกมเมอร์
ก็เนี่ย มีทั้งอะไรอ่ะสารพัดจอยหูฟังห้องส่วนตัว
เออ ส่วนตัวนี่เครื่องเสียงอย่างดีด้วยนะแบบโอ้โหนั่งนี่กระหึ่มนี่แล้วตรงนี้พอเล่นเบื่อตรงนั้นแล้วคอนโซลมาเล่นคอมตรงนี้อีกโอ
แล้วก็นี่คือ้เก้าอี้เล่นเกมเลย
เออโหสุดยอดเลยครับอ๋อมาแล้วผัดกะเพราซันเดย์ขอบคุณครับโอ
โอ้ ขอบคุณค่ะ โอ้ทำไข่ดาวเก่งอ่ะน่ากินมากเลยอ่ะ
้ย เออ
โอ
สั่งผัดกะเพราซันเดย์แล้วได้ไข่ดาวนะเป็นบ้าน
้ ก็เขาทำไข่ดาวเก่งไง
แม่สั่งผัดกะเพราซันเดย์
อร่อยมากเลย
ขอบคุณครั
ขอบคุณนะคะกินหมดแล้ว
บ เออกี่บาทครับ
ไป
กี่บาทอ่าไปครับอ่าห้าบาทอ่าทอนทอนตังค์ด้วยทอนตังค์ด้วย
ห้าบาท
ต้องทอนต้องทอน อ่าขอบคุณครับ
ขอขอน้ำหวานด้วยได้ไหมคะทำน้ำได้ไหมขอน้ำกินได้ไหม
อ่า
เอาอะไรอะลูกอ๋ออ๋ออ่าโอเคทอนทอน้เงินเขาทอนเงินเรา
อ่าน้ำโอ ถอนเงินถอนเงินเออมีมุมเล็กๆตรงนี้เอาไว้ทำงานนะอ่าโอ้ไอเดียบ้านไอเดียสวยมากเลยค่ะขอบคุณนะคะที่มาที่ชวนมาให้ชื่นชมวันนี้
อ่ามุมนั่งทำงาน เดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องเจอกันใหม่วิดีโออื่นอีกนะ
เออ
โอเคไหม
เดี๋ยวเราจะเจอ
ชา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 
ฮะ
ชาชาขอ
เขาจะเอาไข่ดาวเราไม่ได้คืนไข่ดาว
อ๋อ อ๋อจะเอาไข่ดาวคืนโอ
มาเดินยิ้มยิ้ม้
โน
ป้าไม่คืนไข่ดาวก็ป้ากินไปแล้ว
อ่าเออนี่นี่แม่แม่กิ่งอ่า
สวัสดีค่ะ นี่นะคะน้องไอเดียน่ารักมากเลยนะเราก็อยู่กับเราเลยเพราะเป็นน้องเฌอแตมนะคะถ้าอยากดูไอเดียนะมาเล่นละครหรือมาอยู่ในวิดีโอนะคอมเมนต์เยอะๆนะคะจะพามาอีกนะ
สบาย
อะไรนะลูก
ใช่
ใครไม่สบาย
อะไรคะ อะไรนะลูก ถ่ายถ่ายเขาเรียกไปถ่ายถ่ายอะไรลูก
ถ่าย ถ่ายอะไรลูก ไข่
อ๋อไอเดียระบายสีใช่ไหม ใช่ไหม
อ๋อ
เก่งมากเลยเขามาเรียกไปถ่าย
อืมอ๋อ โอเค
อ่าได้ได้
เดี๋ยวจะมาถ่ายบ่อยๆเลยไอเดียนะถ้าใครอยากเห็นไอเดียเล่นละครก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆนะแล้วจะมาถ่ายไอเดียบ่อยๆนะ
อ่า อ่ะเอาอะไรอีก
วันนี้อะอะไรอะฮะ
ยังยังไม่จบ อะไรนะคะ
ประตู
เปิดประตูเปิดประตู
อ๋อเปิดประตูเปิดประตู
โอ้ไข่ไข่หรือไข่
อ๋อใคร <laughs> เขาบอกใคร
เขาบอกไข่ไม่ได้บอกไข่
เออ
ไข่ระบายลูกไอเดียเหรอ อ๋อถ้าอยากดูวิดีโอแบบนี้นะคะอย่าลืมคอมเมนต์ไว้เยอะๆนะเดี๋ยววันนี้พวกเราทุกคนไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
ไอเดียบ๊ายบายลูก
ไอเดียบ๊ายบายหนึ่งสองสามไอเดียบ๊ายบาย
บ๊ายบายด้วย
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
บ๊ายบายโบกมือด้วยโบกมือบ๊ายบายด้วยลูก
บ๊ายบาย บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายหันมองกล้องหน่อย บ๊ายบาย
อะไร
อะไร อ่ะบ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย
ด้วยใช่ไหมนั่นนะคะ